It's yours, kid. Happy birthday.
Bumblebee เรื่องราวของสงครามที่ดาวไซเบอร์ตอน ในขณะที่พวกออโตบอทกำลังพ่ายแพ้ ออปติมัสพามจึงตัดสินใจส่ง Bumblebee มาที่โลก เพื่อเตรียมเป็นสถานที่หลบภัยของพวกพ้อง แต่ก็ไม่พ้นการตามล่าของฝ่ายตรงข้าม แม้จะหนีรอดมาได้ แต่ Bumblebee ก็สูญเสียการพูด รวมไปถึงความทรงจำ ต้องอยู่ในสภาพของรถโฟล์กเต่าสีเหลือง และตกไปอยู่ในมือของชาลีวัตสัน สาววัย 18 ปี ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องยนต์ที่กำลังตกอยู่ในความเศร้าจากการสูญเสียพ่อ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็รู้ว่า Bumblebee ไม่ใช่เพียงแค่รถเต่าธรรมดา จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการผจญภัยของทั้งคู่ รับชมภาพยนตร์แบบฟรีๆ ได้ที่ FW doofree